ครับสวัสดีครับ พี พี Family ครับคลิปดีมีสาระคลิปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสินค้าคลิปนี้ผมจะมารีวิว สายโยงบ่านะครับ สายโยงบ่าสี่จุด สายโยงบ่าทหารนี่นะครับสีเขียวขี้ม้าสีดำของ Bogie1 ครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียด detail เป็นยังไงครับมาดูครับ กล้องมากล้องมานี่ นี่ครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับสายโยงบ่านะครับตัวสี่จุดนะครับนี่ก็ก็คือดูจากตรงนี้นะครับนี่ สี่จุดคือตัวแขวนนะครับนี่หน้าหลัง ตัวนี้วัสดุจะทำมาจากผ้าคอร์ดูรานะครับทนไฟทนความร้อนหนาทนครับ นี่ งานแบบงานเนียนๆงานละเอียดนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ ใส่ให้ดูและสาธิต ในการแต่งและรายละเอียดต่างๆนะครับมากล้องมานี่ครับ นี่ สินค้าแบรนด์ Bogie1 เขาจะมีอยู่สองสีนะครับ หลักๆที่ใช้นะครับจะมีสีดำ และ สีเขียวขี้ม้าตัวนี้นะครับก็คือตาม ตัวนี้เลยครับที่ผมทำมาให้ให้ดูนะครับนี่ อ่ะ อ่ะมาต่อครับทางนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเข็มขัดนะครับนี่เข็มขัดสนาม เข็มขัดสนาม บางเส้นนะครับบางสินค้าเขาจะไม่มีตัวแขวนมาให้นะครับนี่ครับสองตัวนี้นะครับ ต้องไปหาซื้อตัวแขวนเองครับก็คือตัวนี้นะครับตัวแขวนก็คือตัวนี้นะครับนี่ ไม่เอ่ยกล้องซูมหน่อยครับ เห็นไหม ถ้าไม่เห็นก็ตัวนี้นะครับนี่ แขวนก็จะเป็นแบบนี้ครับผมแกะดูเลย นี่นะครับ นี่ถ้าไม่มีตัวนี้ก็แขวนไม่ได้นะครับ จะเกี่ยวไม่ได้นะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
เกี่ยวยังไงหันมาดู
อ่าเดี๋ยว ผมทำให้ดูเลยนะครับ
หมุนมา
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะมาเดี๋ยวผมจะแกะสายสีเขียวให้ดูเลยครับนี่ นี่นะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตออกข้างนอกครับแป๊บนึง อ่า อ่ะนี่ครับ หนึ่งซองของทางโบกี้เขาจะแบบแพ็คแพ็คมาแบบนี้เลยครับ นี่เลยครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยครับ แกะดูเลย วัสดุที่ใช้ครับแข็งแรงทน ผ้าก็ดีครับผ้า พันดีก็โอเคแล้วหนา อ่านี่นะครับ อ่ะกล้องดูใกล้ๆครับ นี่ มาดูใกล้ๆครับนี่ ด้านหลัง เห็นไหมครับ จะมีตัวเสียบ option เสริมหรือกระเป๋าพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ นี่นะครับเห็นไหม เห็นไหมเออรายละเอียด นะครับงานเย็บเย็บแน่นๆสวยๆครับเนียนๆนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ได้อะไรจากโบกี้นะครับรีวิว รีวิวเองครับน้อง น้องเขา request มาครับชื่อน้องอะไรนะอะไรทัดทางหลวงนี่อะไรมั้ง โอเค จัดให้เลยนะครับนี่ ซับโฟมดูนะครับนี่ดูงานเขาเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม อ่าดูงานนะครับสวยๆเนียนๆครับ ชัดๆไปเลยครับ นี่นะครับ อ่า อ่ะ ผมที่ใส่ดูเลยครับ อ่านี่นะครับผม ตอบแล้วผมจะเลือก เอาเข็มขัดตัวนี้ดีกว่านะในหุ่นโชว์แล้วกันนะนี่ นี่นะครับ อ่ะขออนุญาตครับขออนุญาตแกะของเก่าออกนะครับ เดี๋ยวน้องเขาเห็นไปเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ครับ แกะให้ดูไปเลย นี่ครับ ซื้อ ชุดหนึ่งก็ตกประมาณ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับเฉพาะสายโยงบ่านะครับไม่ไม่รวมเข็มขัดสนามนะครับ อย่าไปเข้าใจอะไรผิดนะครับ ครับ อ่ะนี่นะครับ อ่า ผมจะใช้ตัวเข็มขัดตัวนี้นะครับเข็มขัดรองนวมนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ตัวตัวนี้ดีกว่านะ ตัวนี้ดีกว่านะ เออตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่านะครับนี่ใส่เลยครับ อ่าก็ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมเอ่ย นี่ด้านหลัง อ่า นี่ครับผมใส่เข็มขัดไปเลยครับ ก็สายนี้มันยาวไปก็ปรับได้ครับนี่ปรับตรงนี้นะครับนี่ดูก็มาครับนี่ ปรับนี่ยกนี่ขึ้น ดึงนี่ครับเห็นไหม แล้วก็ดึงนี่ตามครับ เห็นไหมเอ่ย ง่ายๆครับนี่ ดึงนี่ แล้วส่วนสายที่ยาวนี่ครับก็จัดระเบียบครับนี่ จัดระเบียบก็พับ พับไปเลยนะครับ ไม่ยากครับ นี่เอา ง่ายๆก็ประมาณนี้พอนะ ยัดเข้าไปในเชือกยางยืดเลยตัวยางยืดเห็นไหม ยางยืดโบกี้เขาทำมาให้แล้วครับเก็บยัดเข้าไป ยัดเข้าไปครับ อันนี้ผมทำคร่าวๆนะไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมยัดไปอย่างไวเลยครับ ประมาณนี้นะครับทำให้ดูข้างเดียวพอเนาะ ถ้าทำหมดทั้งสี่ สี่จุดก็ไม่ไหวนะนานเปลือง อ่ะนี่ครับแอบก็มา เห็นไหมเอ่ยนี่ผมจะเก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่เก็บก็โอเค อ่า ตัวแขวนก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ นี่ ใส่ไปเลยครับนี่ ง่ายๆครับ นี่นะครับเห็นไหม เข็มขัดลงไป อ่า มา ได้แล้วหนึ่งข้างครับนี่เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย อ่ากล้องขึ้นมากล้องขึ้นมา โอเคไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกข้างแล้วกัน จะดูอีกข้างนะครับ ตัวนี้ถ้ามันต่ำไปนะครับก็ปรับโดยการดึงตัวเนี้ย ดึงสายเส้นนี้นะครับนี่ ดึงลงไปเลยแล้วยกตัวนี้ขึ้นดึงไปครับ เอาพอให้ได้ระดับที่เราต้องการนะครับ เห็นไหม ตรงนี้มันมันยังต่ำไปก็ดึงอีก ก็ดึงอีกแค่นี้เองเสร็จสายที่ยาวแล้วก็เก็บ จัดระเบียบนะครับ จัดระเบียบ วันไปครับผมก็ทำให้คร่าวๆให้ดูเป็น เป็นแนวทางนะครับ ให้เผื่อพี่ๆน้องๆเลือกซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ ซื้อไป ใส่ไงไม่มีเข็มขัดซื้อไปอะไรยังไง เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เก็บ เก็บสายนะครับนี่ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยง่ายๆครับนี่ นี่ แต่วัสดุเขาแข็งดีนะครับ นี่ครับ หนาแข็งครับสวยกระชับเข้ารูปครับ อ่าต่อไป ก็เหมือนเดิมครับ นี่เห็นไหม ใส่นี่ นี่ นะครับ นี่ ใส่ลงไป ลูกกดกระดุม หรือจะถอดมาทำก็ได้ถ้ามันไม่สะดวกครับนี่เห็นไหม เออ เห็นไหมครับอ่ะมาดูภาพรวมครับเสร็จแล้ว อ่ะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยโอเคนะครับ สวย เห็นไหม อ่าด้านหลัง นะครับ อ่า ด้านหลัง ด้านหลังจะใส่ดูเลยไหม เอาใส่ดูเลยแล้วกัน นี่ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมครับ มาก็มาดูครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับนี่ ง่ายเลยครับไม่ยากนะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ไป มา กดล็อก กดลงไปครับ นะครับ สายนี้ยาวทำไง สายนี้ยาวก็เก็บครับ ก็มีตัวยางมาให้แล้วครับเนี่ยเก็บสายนะครับนี่ เวลาเรา ฝึกหรือเรียนหลักสูตรหรืออะไรก็ตามก็มันจะไม่ เกะกะนะครับเขาเรียกว่าผูกมัดรัดตึงให้พร้อมครับจะไม่ได้ไม่เกิดปัญหา นี่ครับง่ายๆครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ก็นี่ครับ เห็นไหม ก็เก็บสาย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันนี่ นี่ครับ นี่ เหมือนกันเก็บสายไปเลยครับ อ่า ก็ล็อกเหมือนเดิม อ่า นี่นะครับโอเคนะ ก็ จบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ พี พี Family ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ